थोड़ा इधर थोड़ा राइट बस वो एग्जीबिशन हट रहा था।
นี่นะครับวันที่ 2 ของการแข่งขันนะครับ วันศุกร์ที่ 1 สิงหาคมนะครับ ก็คือตารางใหม่นะครับ จะมีแค่หลัง 6 โมงเย็นเท่านั้นนะครับ ตามกฎหมายประเทศไทย Weekday 6 โมงเย็น Weekend เริ่มเที่ยงนะครับ แล้วก็ต้องจบก่อนเที่ยงคืนนะครับ ก็ตอนนี้ก็คงต้องรอติดตามอัปเดตรายวันเลยนะครับว่า schedule จะเป็นยังไง แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับผม ก็วันนี้วันที่ 2 นะครับ นี่มีจอแสดงให้ดูนะครับ ว่าเมื่อวานรายการเมื่อวานเนี่ย แต่ละคนเหลือชิปเท่าไหร่กันบ้างนะครับ Chip lead ตอนนี้ 820,000นะ ตอนนี้ชิน Twins มีอยู่ 25,000 ชิปนะครับ ชิวๆครับ แล้วก็วันนี้มีโซนใหม่ภายในงานนะครับ ฟึบ ฟึบ นี่แหละครับ ประเทศไทยจะขาดสิ่งนี้ไปได้ยังไง Massage Lounge นะครับ นี่ Massage Lounge ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะฟรีหรือจะเสียตังค์ยังไงนะครับ ก็รอดูกันได้นะครับ โอ้ <laughs> โอ้โห Register เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ seat ตามนี้เลย seat 7 table 32 นะครับ
สำหรับ WPT Prime Thailand
หวังว่า
Day 1B
อุ้ยเป็นโต๊ะใหม่ด้วยนะครับ
กับการที่ผู้เล่น
เป็นโต๊ะใหม่ ถ้าเป็นโต๊ะใหม่คือทุกคน starting stack เท่ากันนะครับ ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบโชคดีมากครับ
6อีกรอบ
ลุยครับ WPT
ขอย้ำ
Main Event ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
Small blind 300 Big blind 600
Let's go ครับ เบรกแรกนะครับสำหรับรายการ WPT Prime Thailand Exhibition Championship Day 1A นะครับผม โอเค ชื่อยาวมาก ก็ starting chip 40,000 นะครับ ก็ตอนนี้มี 34,300 ครับ 34,300 ต่อไป blind มัน 800 ก็มีประมาณ 42 big 43 big อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ผู้สมัครตอนนี้ประมาณ 300-400 คนแล้วครับ เดี๋ยวไปดูใช่แล้วก็มีคนต่อคิวรอเยอะอยู่นะครับก็ การเล่นคนในโต๊ะเอาตรงๆนะครับ ก็เหมือนมี fun player ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีเหมือนดูเป็นเหมือนมือโปรอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เพราะผมมาอยู่ตรงกลางพอดี โอเคครับ ก็ไปลุยกันต่อครับ เอกนะครับ ตอนนี้ชิปผมมีประมาณ 90,000 ชิปนะครับ average 60,000 นะครับ ก็น่าจะ chip lead โต๊ะและ chip lead ครับ chip lead แล้วก็มีคน bust ไปแล้ว 3 คนจากโต๊ะผมนะครับ ความรู้สึกที่เล่นนะครับ คือเหมือน pool ของนักเล่นเนี่ย ก็ไม่ได้แข่งเท่าที่คิดนะ เอาพูดตรงๆพูดตรงๆคือตอนแรกหวังว่าแบบ ไม่ใช่ตอนแรกหวังตอนแรกคิดว่ามันจะเล่นยากกว่านี้ แต่ว่าเหมือนก็เล่นปกติก็เล่นได้นะครับ ก็ถือว่าดีมากครับดีมาก ตอนนี้แบบไหลไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็น่าจะโอเคนะครับผมลุยต่อครับลุยต่อนี้เบรกที่ 2 แล้วโฟกัสโฟกัสครับ let's go ครับ แล้วก็เมื่อกี้มีฉากประวัติศาสตร์ถ่ายไม่ทันนะครับ ก็คือนี่ ITM เป็นทางการแรกในประเทศไทยนะครับ รายการ Opener Free Roll นะ ก็คนอันดับสุดท้ายก็ได้ 9,000 นะครับ อันดับหนึ่งได้ 550,000 นะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกัน Always.
For the opener eight number.
A few moments later.
Alrighty, all dealers in flight 1A of the main event.
หมอกได้สวยงามครับ
After this hand, please stop and chip race off the 500s.
Let's go.
Players, I need you all to write your name, country, and chip count on your bag. And once again, if you are in the small blind on the last hand of today, please put the dealer button inside your bag as well.
ไม่เหลือแล้วครับ มันคือ day 2 ปลอมพี่ใช่ครับก็คือ 2 ที่ยังไม่ ITM พรุ่งนี้มาเล่นต่อให้ ITM ครับ
อันนี้เราอยู่รายการ
Main Event ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ยังไม่ ITM ใช่ไหม
ยังไม่ ITM ครับยังไม่ ITM ก็คือพรุ่งนี้เล่นจน ITM ครับ
กี่คนไม่รู้คน
เอา 12.5%ครับ ลองคูณดูกันนะครับ 525 คูณด้วย10 0.125ครับ
525
คูณ 0.125 ครับ แต่65 คน 66 คนครับ 66 คน ITM
100กว่าคน
เหลืออีกแค่53 คน ITM แล้วครับ
โอ้โห อย่างเยอะ
<laughs> พี่เหลือชิปเท่าไหร่ครับ
แสนกว่า
โอ้เยอะกว่าผมเยอะ <laughs> โอเค ก็
中国
แพ็คครั้งที่ bag ครั้งที่สองในชีวิต แต่ว่า bag ปลอม <laughs> bag ปลอมจริง จะไม่ใส่อ๋อชินใส่เหรอ Can I put this one?
This one I need to put it here. Put it here.
เดี๋ยวให้มันไปชาร์จพลังก่อน ใส่ไปให้หมดอะใส่ไปให้หมดใส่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  Sorry. ผมก็ต้องคอยรับ all in ของเขาตั้งแต่ผมแบบ all in แพ้สามครั้งรวดแบบเนี้ยครับก็ยอมรับได้ครับเพราะมันคือโป๊กเกอร์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ day 1A ครับก็เลเวลอ่ะถึงเบรกที่2อะผมอะทรง chip lead มาได้ตลอดเนื่องจากในโต๊ะเนี่ยยังมี fun player ค่อนข้างเยอะ แล้วแบบอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเลยคนข้างๆผมอะเขาแบบ I'm tired อยากแบบอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สนุกดีครับก็เป็นโต๊ะที่เฮฮาดีครับเพราะว่าผมอะคอยพูดคุยกับคนในโต๊ะตลอดก็แรก ๆ ก็โดนถามว่าเฮ้ยเป็น pro player วะเนี่ย ผมก็บอกผมไม่ได้เป็นโปรแต่ job ผมอะคือโป๊กเกอร์ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีโจ๊กนิดนึงครับ คุยกันเฮฮาครับ ครับผมก็ผมเข้า Day 2 ไปนะครับ ตอนนี้เหลือ 72,000 ชิปนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ blind จะสตาร์ทที่ 4,000 8,000 ก็คือเหลือแค่ 9 big blind นั่นแหละครับ ก็ แต่โชคดีที่ปุ่มอ่ะเพิ่งเลยผมไปประมาณ 2 คนก็อาจจะมีเวลารอ แต่ว่าถ้าเกิดโดน blind กินรอบนึงก็เหลือ 7 big ละ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อดทนครับ เพราะว่ารายการที่ผ่านๆมาอย่าง wsop ที่ผมไปจบ Main Event ที่ 18 ก็เข้า Day 2 ด้วยเหลือแบบ 10 10 11 12 big อะไรประมาณนี้ครับแบบ ผมก็อดทนรอ 2 ชั่วโมงจน AA เข้าแล้วก็ double up ได้ ผมก็จะใช้tactic เดิมเนี่ยแหละครับ ในการลุยต่อก็โป๊กเกอร์คือเกมแห่งความอดทนครับ แล้วก็ดีใจมากครับที่เห็นแบบผู้เล่นชาวไทยหลายคนเนาะที่ชิงตั๋วมาได้แล้วแบบเข้า Day 2 ได้ก็ เราจะคว้าแชมป์ไปด้วยกันคว้าแชมป์ไปด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวเราจะเข้า final ไปด้วยกันได้นะครับ ก็ฝากติดตามพรุ่งนี้ด้วยนะครับ Day 2 Main Event WPT Prime Thailand Exclusive ครับ Exhibition <laughs> Exhibition โอ้เกือบปิดเท่แล้วนะ <laughs> แบบนี้แหละ
อันนี้เป็นหนึ่งในคนไทยที่มาต่อแถวได้ 120 คนแรกของวันแรกนะคะ แล้วก็เขายังอยู่รอด เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่เขาว่าพี่เขารู้สึกยังไงบ้าง
ก็โอเคครับ ก็จากช่อง Twin Poker ขอสัมภาษณ์คนไทยนะครับ ที่สามารถ
กลางเลย
ชิงตั๋ว
คนผ่าน
สามารถชิงตั๋วเข้ามาแล้วก็ผ่านเข้า Day 2 ได้นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าครั้งนี้คือครั้งแรกที่เราครั้งแรกในชีวิต ที่เล่นไม่ว่าจะเป็นแบบ ไม่เคยแบบออนไลน์เราก็ไม่ได้เล่นจริงจัง
ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นออนไลน์
ไม่เคยเล่นอะไรเกม
แล้วก็ไม่เคยเล่น live game
แค่มานั่งต่อแถวเป็นเพื่อนแฟนเฉยๆ
ก็ ใช่
แล้วแฟนเขาบอกว่า
ลงเถอะ
เอ๊ะลงไปเถอะ
ลงไปเถอะมันออกจากแถวไม่ได้แล้วนะ อะไรอย่างนี้ เราก็เลยลงไป
โอ้โห นี่แหละครับคือโอกาสของคนดูทุกคนตอนนี้นะ ใครที่ยังไม่เคยเริ่มเล่น นี่คือตัวอย่างที่ดีครับ สามารถแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามา Main Event WPT นะครับ ไม่ใช่รายการเล็กๆแต่ทั่วไปแต่แถวนั้นนะครับ
น่าจะเป็นคนไทย
WPT นะครับ
กลุ่มแรกเลยที่เข้าเล่นแล้วได้เข้ามาในทูด้วย
ใช่ ใช่ครับ
Alrighty, all players in flight 1A of your main event.
สวัสดีครับ
119 players remaining.
อันนี้เป็น
Top 66 of you guys will be in the money.
Day 1 ปลอมนะครับ
When we reach in the money, we will stop play for today. And we do have the shot clock now in play. 4 time bank extensions per player. Pre-flop is 20 seconds. Post-flop is 30 seconds. Blinds will resume at 4,000, 8,000. Big blind ante, 8,000. Best of luck to you all. Dealers, shuffle up and deal.
66 คนนะครับที่จะ ITM
A few moments later.
ตอนนี้ Stone Bubble แล้วนะครับ Stone Bubble เหลือ 67 คน ITM 66 คนนะ ITM Main Event แรกของประเทศไทยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็สถานการณ์ Stone Bubble นะครับ เหลือ 67 คน ITM และเข้า Day 2 ทั้งหมด 66 คนครับ สถานการณ์ตอนนี้ Hijack All In นะครับ และ Button ที่เป็น chip lead นะครับ ข้างขวาผม call ไปนะครับ บอร์ดตกมาเป็น 5 Queen Jack นะครับ Two Tone ถ้าเกิด chip lead ชนะนะครับ ก็จะ ITM ทันทีเลยนะครับ
Alrighty, we have our first all in the call on the stone bubble of flight 1A of the main event. On the flop reading Queen Jack 5 That's good. The short stack holding pocket jacks for a set needs to fake the straight draw of the 9-10 of clubs.
Everyone shout eight!
Eight! See the turn, eight, please. The Make the straight. Pocket jacks need to pair the board or we will be in the
Think so.
Let's see the rubber card, please. Five. And the Let's go!
Next time. Thank you.
Let's go!
เคนทวิน ITM แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เข้า Day 2แบบ จริงๆแล้วไม่ใช่ Day 2แบบปลอมๆ ตอนนี้จะเริ่ม back เข้า Day 2 นะคะ นี่เป็น Day 2 จริงๆ แล้วก็เป็น Day 2 ที่ ITM แล้วของ Main Event WPT ประเทศไทย
พรุ่งนี้เริ่ม7 big เหมือนเดิม
เอ็นดู Lucky Seven ไหม
ถ้า call hand สุดท้ายชนะไปแล้ว
Bad four ดีกว่า Bad call
เป้าตังไว้นะ
เอาให้ไปเรียกทิป
ก็เข้า Day 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Main Event WPT นะครับ ก็ชิปอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ก็วันนี้เริ่มมาก็ชิปประมาณนี้แหละครับ ประมาณไม่ถึง 10 big แล้วก็ขึ้นมาได้ แล้วก็ทรงๆอยู่ได้นะครับ ก็จริงๆ hand สุดท้ายถ้าผม call ไปอะผมชนะ ผมติด straight nut straight เลย แต่ว่ามัน stone bubble ด้วยอะไรด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างทำให้ผมต้องหมอบนะครับ ก็ตัดสินใจถูกแล้วแหละไม่มีตัดสินใจพลาดนะครับ ก็ไว้ลุยกันต่อครับว่า Day 2 จะ run ได้ดีแค่ไหนว่าจะไปถึง Day 3 ได้หรือเปล่านะครับ ก็ลุยกันต่อครับ back Main Event